ไปเมืองต่อไป เอาละในป่ายางสูบลมแล้วครับอ๋อ
สรุปแล้วก็บ่ได้สูบลมครับ ถ้าโดนโพดก็เลยขับออกมาเลย
หนาวลมไม่เท่าหนาวกาย
ครับผม
หนาวกายไม่เท่าหนาวใจ แล้วหนาวใจ
โอ้เท่าหนาวขี่ขี่ขี่ดอกเท้า <laughs> หนาวขี่นี่มึงสุดยอดเลยเด้อ เนี่ยขนาดวิวข้างทางนี่โอ้ เอิ้นว่าอย่างล่ะวิวสวยเรี่ยราด <laughs> โอ้สวยเรี่ยราด เออ ระวังเหยียบขี่นะอาจารย์ เห็นขี่วะเนี่ย
สวยสวย
เห็นขี่วะเนี่ย
เออ ขี่คุ้ยครับบ้านเฮานี่แหละ
ขี่ควาย ใช่ป่ะเนี่ย ผิดทาง คนขับทางพ้น
เฮ้ยอีกไม่ชิน
โอ้
โอ้ย
ย
<laughs> ขับซ้ายขับซ้าย
เป้าหมายการเดินทางของเฮามื้อนี้เข้าเมืองหลวงทบิลิซีครับ ไปท่ารับสมาชิกเพิ่มอีก2คน
ตอนนี้ครับเฮามาจอดข้างทางครับระหว่างที่เฮามื้อนี้สิเข้าเมืองครับแล้วก็แวะข้างทางครับเห็นว่ามันงามมันมีอันน้ำไหลผ่าน อย่างสวยเลยครับแล้วก็ สิมานั่งอันปิกนิกกันแถวนี้สิเป็นเมนูหยังน้อ <laughs> ถ้าเบิ่งเลยครับ ลุย เราจะ ต้มหรือทอดดีพี่ยุ้ย
ทอดไหม
ทอดก่อนเนาะ ทอดไอ้ซอสเสร็จดิ
ใช่
โอเค
เฮ็ดแนวกินกันครับ ได้ไส้กรอก ไข่เจียว และก็ข้าวเหนียวครับ โอ้ยจ้ำน้ำพริกนี่อย่างแซ่บเลยครับพี่น้อง
สักพักหนึ่งช้อนหด
หมดแล้วกินทั้งหมดแล้วจบแล้วนะ
ปฏิเสธบ่ได้อีหลีครับ ว่าการอยู่ต่างประเทศได้กินอาหารไทยง่ายๆเนี่ย โอ้ย โสภาที่สุดแล้วครับพี่น้อง
Azerbaycan, Georgia.
สวยมาก มันเป็นอัน ปราสาท เอาละครับพี่น้องตอนนี้เฮาอยู่อันนาโนริ Fortress Complex ว่าซั่นว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันด้านในครับว่า สิเป็นจั่งใดงามปานใดครับ แต่เบิ่งจากสายตาแล้วโอ้บ่ธรรมดาเด้นี่ งามบักคักเลยครับพี่น้อง <laughs> ไปครับเบิ่งกัน อู้ ว่าวิวตรงนี้โคตรสวยเลยพี่ ย่างขึ้นมาอันเทิงกำแพงครับพี่น้อง วิวข้างหลังย่างสวยเลย ว้าว อุ๊ยอุ๊ย กล้องตีตาเจ้าของห้ามเลย <laughs> เอาไปดูข้างบน ของปราสาทนะครับทุกคน ย่างขึ้นไปกระเทิงเนี่ยแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โห
แล้วนี่คือห้องนอน
ใครจะมานอนตรงนี้ครับพี่ <laughs> ไม่น่าใช่ห้องนอน
เป็นไงครับ
โอ้เป็นปราสาทที่งดงามอีหลีครับไอ้ อานานูริ
เหมือนเห็นเขายังใช้งานอยู่หมายถึงว่ายังมีการ มาทำพิธีอยู่นะผมเห็นเขา จุดไฟด้านในแล้วก็สังเกตดูว่าจะมีเรื่องของ ข้อห้ามต่างๆเรื่องของการแต่งตัวต้องสุภาพอะไรเงี้ย
ครับผม
หลายอย่างอยู่ครับ แต่ว่า โดยรวมแล้วนี่ สวย
สวยงาม
นักท่องเที่ยวนี่มากกันหลาย
มาหลาย
ครับมาหลายมาหลาย โอ้เอาละครับ เดี๋ยวจะอะไรนะ
จะบินโดรน
จะบินโดรน
ครับผม
โอเคถ่าเบิ้งนะครับ
สวยมาฝากครับ
ถ่าเบิ้งถ่าเบิ้ง
โอเคครับ
ป้อมอันนาโนริป้อมปราการหม่องนี้สร้างขึ้นในช่วงทศวรรษที่16ครับจุดประสงค์ก็คือเอาไว้หลบภัยยามสงครามเพิ่นบอกว่าตะกี้เนี่ยงามกว่านี้นะครับแต่ว่าซุมื้อนี้ก็ตามกาลเวลาครับถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมโบราณที่เอาไว้คนรุ่นหลังได้เบิ่งกันครับ
พี่บอยเปิดกระจกว่า เหมือนดูครูไหม
เหมือนครูนะ
เหมือนครูนะเปิดกระจกขับรถ
แต่จริงแล้วคืออะไร
ไม่ใช่เปิดกระจกโบกขอทาง เฮ้ยผมขอเลี้ยวซ้ายนะครับ
ไทยแลนด์สไตล์
กดละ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  โคตรน่ารักอะ นี่ทำไมฉันว่าเดินเกี่ยวนิ้วกันนะเนี่ย จิ้นมาก
So the way, so in Georgia. ไปเรื่อย200 เมตรเลี้ยวขวา เอาละครับพี่น้องตอนนี้ครับเรากำลังมาหาร้านปะยางอยู่ นะฮะ ผมรู้ทางพี่ เชื่อผมเชื่อกู กูนี่คือผมใช่ไหม
มึงอะ
ไม่ใช่ Google นี่แหละ <laughs> อ่ะ100 เมตรเลี้ยวขวา
อันนี้เป็นเมืองเก่ามาแล้วเนี่ย
กาบีเลต ซาบูราวิ
กาบิเรตซาบูราวิ กาบิเรต
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยขนลุกว่ะ <laughs> ได้ปลายางแล้วมือแรกตั้งแต่มือแรกเนาะมือนี้ได้ปลายางครับ ไป เติมลมยาง
กาบิเรต ซาบูราวิ
<laughs> มาถาม Thank you. เย้ เอาละไปเอาละ มีอากาศหนาวมาก
กี่องศา
อากาศแปรปรวนตอนนี้อยู่ประมาณ10 องศาครับผมตอนแรกเมื่อเช้าประมาณ18 อุ่นๆแดดออกมั่นใจมากในการแต่งตัวครับผมนะฮะ
แล้วแต่งออกจากบ้านมายังไงคะ
อย่างนี้แหละครับกล้องแพนลงได้เลยครับ
แก้ว
แก้ว
ทำไม
แต่งตัวมาไงเมื่อเช้า เอาละครับทุกคน ตอนนี้มองเที่ยวมองแรกในเมืองชีริบิซี่ นะครับ เราจะพาทุกคนมาดู เป็นโบสถ์นะครับ ซื้ออย่างว่าไอ้โบสถ์นะ
จำชื่อว่าได้ยาวมากแต่ว่า สวยมาก
เห็นไหมข้างหลังเห็น
โอ้หนาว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 
หนาว
อากาศหนาว ฝนก็ตก ก็เลยได้เที่ยวหม่องเดียวครับ กลับมาบ้านพักเฮ็ดจิ้มจุ่มกินดีกว่า
มาแล้ว
เอาละมา หลังจากที่มื้อนี้ครับ
เบอร์
จอร์เจีย จอร์เจียของเขา บ่ได้เที่ยว
คีเดียยูทูบเบอร์
บ่ได้เที่ยว
คีเดียยูทูบเบอร์
ยูว่าเชียร์เถอะเว้ย
มาร์ค
มาร์ค
ครับผมชนะเจนนี่
นัทเจอโน่นนัทJourney แล้วก็weircation แล้วก็ฟาร์มตวีนะฮะ บ่ได้ไปเที่ยวไสมื้อเนี่ยไปมองเดียว
ครับ
ปราสาทอย่างเดียวเลย
ปราสาท
ปราสาทจนกูปราสาทตอนเนี้ย หมูอร่อยมาก
หมูอันไหนอันนี้
หมูมาไหนเนี่ย
ลืม
หมูนี้
เออ
เป็นหมูที่เลี้ยงอยู่บนเทือกเขาคอเคซัส เลี้ยงอาหารรู้ไหมว่าอาหารมาจากไหน
มาจากไหนครับ
อาหารนี้เอามาจากเทือกเขา K2
เย็ดเค
แล้วน้ำที่หมูได้กินเนี่ย เป็นน้ำที่มาจากเทือกเขาเอเวอเรสต์ คือ story ของหมูเนี่ย
ครับ
ไม่ธรรมดา ไม่เท่านั้น นอกจากหมูเนี่ย ผักแต่ละอย่าง
ไม่
มาจาก
ตะหลิวดำ
ตลาดแถวนี้แหละ กูขี้เกียจคิดแล้ว
โอเคจบจบ
กินดีกว่า
กินกินกิน
หมูมันไม่น่าตายนะ มันกินแต่ของดี
อยากขึ้นไปหมู่บ้านของซันมากเลย ผลิตทุกอย่าง
ไอ้ของไอ้สั้นอยู่นะ
สมาชิกตามมาสมทบ พี่ชูกับพี่อ้อมครับ
ตึ้ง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 พี่แบบดี
เป้าหมายของการเดินทางมือนี้ขึ้นไปภาคเหนือของประเทศจอร์เจียครับ
โอ้ สวยมาก เป็นดันวิวแบบข้างทางแล้วครับ ขับเข้ามาซื่อๆนี่ไหม แล้วก็ได้วิวดีครับ ไปต่อครับ
แวะข้างทางตอนนี้อยู่ไสกับพวกงู
เออ
เฮาแบบว่า จักเลือกทางผิดหรือว่าเลือกทางถูกแต่ว่าสวย
เออ เออ
ได้มา local road ครับ
นี
ระหว่างเดินทาง
่
แบบ zoom out zoom in ไปเรื่อยใน Google Map
ครับผม
เขาบอกว่ามันเป็นโบสถ์เก่าเนาะ
อ่า
สวย แล้วหลังๆมาเขาใช้เป็นเหมือนที่ที่จัดน่าจะจัดแสดงงานหรืออะไรอย่างงี้นะ
อืมอืมใช่ใช่ผมว่าน่าใช่อยู่
มีเวที ใช้เป็นแบบว่าที่พักผ่อนแล้วล่ะ
สวนสาธารณะนะ
นะ
อืม
สวยมากครับ
Welcome to Georgia.
โอ้เจ้าคืออันจิตใจดีแท้วะ
ฮะ
จิตใจดีแท้
ครับ
มาต่างประเทศกับมาซื้ออาหารมาให้หมาเนาะ
มาให้มา
โอ้
อยู่ไหนนะ
เรียบร้อย
ค่าเข้าคนละเท่าไหร่ครับ
5 ลาลี
5 ลาลี
อันมันมีอยู่สองแบบ
เออ
15นี่ กับ20 20เนี่ย
อ่า
include ก็คือรวม
ครับ
ไวน์
เออ
แล้วก็มีไกด์
ครับ
แต่ว่าถ้า15 ลาลีนี่
เออ
เดินเอง
เดินเอง
แต่ว่าไม่มีไวน์
ไม่มีไวน์ไม่เป็นไร
แต่ไม่ต้องห่วงบนรถเต็ม
บนรถมีชามะนาว <laughs> เดี๋ยว สิพาขึ้นไปเบิ่งเมืองเก่าครับเป็นเมืองที่อัน พระเจ้าอยู่ กัน หลายหมื่นคนครับ แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ได้อยู่แล้วก็เลยกลายเป็นหม่องท่องเที่ยวครับพี่น้อง หลังจากที่เป็นนั่นบ้านคนอีหลีเด้ ฮะ
อันเทื่อแรกอันได้เงินอัน YouTube
ครับ
300กว่าบาท
311 บาท
ตอนนี้เด้
เฮ้ยอย่าปากหลาย
เฮ้ย
ปากหลายเอา
เดี๋ยวจะปากไร
ปากหลาย
เมืองถ้ำสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย และหม่องนี้ครับ ถือว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเก่าแก่ที่สุดในประเทศเลยครับพี่น้อง
หนึ่ง สอง
ถ้าทำเป็นโน่นเหมาะกว่านะ เวลาเนี้ย What happened, bro?
โอเค ผมตื่น บินโดรนมัน <laughs> บินโดรนมาสั่นละ
บินโดรน
บินโดรน
นิ้วแหกครับ
นิ้วแหกนิ้วแหกนิ้วแหก
เดี๋ยวให้ดู
ตอน
นะครับปลอดภัย
ปลอดภัยสบายสบายครับ
ไปต่อทันไหม
มันเป็นเรื่องธรรมดา
เอาไปต่อที่โรงพยาบาลทันปะ
ไม่ได้ขาด
ไม่ได้ขาดเหรอ
นิ้วยังไม่ขาดพี่ แต่ตอนนี้ ใจขาด
ใจขาด
เพราะอ่อนจริงจริง
น่าจะ โอ้ย
อุ้ย
ยังไงอยู่
ไหนเล่าซิเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น
โดรนแล้วมันแบบมันสายครับแล้วก็
แต่พลาสเตอร์ แต่ว่าแบบ
ลมมันแห้งหลายครับ แต่ผมอยากได้ภาพสวยๆ มาให้ทุกคนได้เห็นไหม ก็เลยบินขึ้นครับ และตอนลงเนี่ย ลมมันตีย่างแห้งครับ ผมก็เลยเอามือของผม ไปคว้าเอาไว้ ถึงใบพัดโดรนบาดมือเลยบาดเนี่ย
เปียกก็ดีครับ ต้องเย็บนะ
งั้นเรารีบไปเย็บเลยดีกว่า
มีใครเก็บนิ้วพี่นัทไว้ไหมคะตอนที่หล่น น่ากวนโอยว่ะ
แต่บอกเป็นหยังครับ ไก่หัวใจ มีแห้งเที่ยวต่อได้ครับ
ตอนนี้ครับอันเฮาอยู่เมืองอันกูลิครับพี่น้อง
ครับ
สิพามาเบิง fortress แปลว่าป้อมปราการ นะไปดูกันครับเมืองนี้สวยมาก ลมโคตรแรง
หนาว ปากแตกหมดแล้ว แต่สวยมากนะ สวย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 คุ้มคุ้มคุ้ม
ลองดู เดี๋ยวนะ
เออ ปกติตามหน้านี้อันนี้ดูได้เลยเนาะ นี่ เอาหานะเอาหานะ
เชี่ยขาวอ่ะ ขาวมาก
เหรอ
เออ
สวยไหมสวยไหม
ขาว
เออ
สวย
เออ
ไอ้ขาวนี่ไม่ใช่ผิวนะ
เออ
ว่าขาว
แล้วก็มีหนังพวกรัสเซียหนัง นอร์เวย์หนังไอซ์แลนด์ หนัง